มาพันมอเตอร์ลอกหกโปนกันนะครับ มอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ ตัวนี้ไฟร้อยสิบทับสองร้อยยี่สิบนะครับหกโปนนะครับ ลงสี่ลงหกนะ จุดรันสามสิบห้ารอบครับ ลงสี่ สองสามสามสี่สามห้า สามสิบห้ารอบนะครับ ทับด้วยกระดาษน้ำตาลนะครับ
ตัวนี้เป็นมอเตอร์อะไร
มอเตอร์ประตูครับ มอเตอร์ลอก มอเตอร์ ประตูโรงงานเนาะ โปนแรกชุดที่สองนะครับ ลง หกนะครับ เจ็ดสิบห้ารอบ สาม เจ็ดสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้ารอบนะครับ ตัวนี้มีปัญหาคือแก้งานนะครับ ตัวนี้นะ ของเดิมพันแล้ว มีปัญหานะครับเนี่ยนะครับ พันแล้วลงไม่ได้นะครับ ครับ ก็ส่งมาให้แก้งานนะครับ ก็ตอนนี้จะลงให้ดูนะครับ ก็ลงแบบนี้ได้เลย ก็ค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะ แล้วก็ปิดเลยนะครับ ครับ โปนแรกเสร็จแล้วนะครับ ไปโปนที่สองกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ครบ สามสิบห้ารอบก็เอาออกมาลงได้เลย ตัวนี้เป็นการพันซ้ายนะครับ ใส่กระดาษน้ำตาลนะครับ มาคอยชุดที่สองนะครับ ลงหกเจ็ดสิบ ห้ารอบนะครับ ห้าหกเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดสิบห้า ครบแล้วก็เอามาลงได้เลย ก็ลงได้เลยนะครับ ครับก็ไปโปนที่สามกันครับ ครับโปนที่สามก็เสร็จแล้ว โปนที่ห้าลงสี่สามห้ารอบเหมือนเดิม ตามด้วยปิดด้วยกระดาษนะครับ ครึ่งร่องตัวนี้ เดี๋ยวชุดสตาร์ทนะครับ ผลที่หกนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสามสามสี่สามห้านะครับ ตรงนี้ลงซ้าย คลิกรีด เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสิบห้า ผลสุดท้ายนะครับลงหนึ่งหกนะครับเจ็ดสิบห้ารอบ ลงหกนะครับ ครับชุดสุดท้ายนะครับของชุดรันนะครับพันแบบนี้นะครับ ส่วนเบอร์ลวดเบอร์รอบก็ตามนี้นะครับ มาชุดสตาร์ทนะครับมาเริ่มพันกันนะครับเบอร์ยี่สิบสาม นะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาเริ่มสตาร์ทกันนะครับสตาร์ทลงสี่ยี่สิบห้ารอบนะครับสิบเอ็ดสอง ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสองสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเบอร์ยี่สิบสามนะครับ ลงสี่ยี่สิบห้ารอบเบอร์ยี่สิบสามนะครับ ลงตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับ ครับเดี๋ยว นี่นะครับ คอยแรกเสร็จแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาคอยที่สองของโคนแรกนะครับ ตัวนี้ช่างก็จะวัดไปทีละแบบนะครับ ลดจากเอาชุดรันมาลดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลงหกห้าสิบรอบนะครับสิบเอ็ดสองสามสี่หกเจ็ดแปดสิบเก้าห้าสิบ ห้าสิบ ได้แล้วก็ลงเลยนะครับ คนที่สองเลยนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้า จะแย่ทีละฝั่งก็ได้นะครับ ลงหกครับห้าสิบรอบ ผลที่สามกันครับ ยี่สิบห้ารอบ ห้าสี่ห้าเจ็ด ชุดสตาร์ทปนสุดท้ายนะครับ ลงสี่ยี่ห้ารอบนะครับ เบอร์ยี่สิบสาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง สาม ยี่สี่ ยี่ห้า ลงได้เลยนะครับ ลงหกแล้วครับ ห้าสิบรอบ ห้าสิบนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัดเลย โอเค เดี๋ยวมัดหัวสายกันนะครับ